อ๋อแน่นอนนะ
ได้ยินพี่มอนกระซิบข้างไม้ ถ้าถ่ายรูปแล้วก็อย่าลืมประจานนะไอ้คนนี้ไม่จำเป็นอย่าให้ยืมเงินเพราะยืมแล้วไม่ใช้ใครเลย <laughs> อย่าให้ยืมเงินเด็ดขาดเลยงั้น ฟังเสียงครับเราก็ถ่ายมั่งนี้
ครับตอนนี้นะครับโอ้โหถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ เรามาเจอพี่วรรณกรนะครับ หรือผีบ้าแห่งโคราชนะครับ ได้เดินทางมาเยือนถึง สามเงานะครับ มาถึงถิ่นปลายิ้มนะครับ ที่เขาเดินทางไปใต้แล้วก็ขึ้นเหนือที่น่านนะครับ ก็ลงมาแวะที่ สามเงานะครับมาเจอถิ่นปลายิ้มต้องทักทายกันหน่อยครับ สวัสดีครับพี่
ยินดีครับยินดีครับเจ้านาย
วันนี้ บทเพลงอะไรครับวันนี้
ตอนนี้กำลังคร่ำครวญบทเพลงอมตะลูกกรุงเก่าๆ
โอ้โห
<laughs> พอได้ค่าข้าว
โอ้โห ยินดียินดี
ยินดีก็เป็นเกียรติที่มาทักทายกันนะครับ
เดี๋ยว โอ้นานๆไม่น้อยครั้งแล้วที่จะโอกาสเจอกันเนาะ
เพราะว่าเมื่อ5 ปีผมผ่านมาแต่ผมผ่านผม
ผ่านเหรอ
4-5 ปีจะผ่านมาครั้งหนึ่ง
ครับครับเดี๋ยวผมมีของติดไม้ติดมือให้นะครับมา
อ๋อครับผมระทึกแล้วครับระทึก
ของ วันก่อนได้ข่าวว่า ได้แต่คันใช่ไหม
อืม
ลอกยังไม่มี
อืม
อันนี้มีลอกให้นะ
จัดไป
นี่นะนี่ลอกนี่สำหรับใส่คันวันนั้นนะ
อ่ะ
แล้วก็
ส่งให้ป๋ายาดูด้วย
ได้ครับได้แล้วก็นี่นะ
อ่ะ
ตัวนี้หนักไปป่ะเนี่ย
ไม่หนักไม่หนัก
ไม่หนักเนาะ
ถึงหนักก็เอาครับเพราะว่าปี <laughs> โอ้น่าชังจริงๆเลยนี่ชัยอะ
นี่ วิธีใช้งานก็อันนี้หัวเชื้อนะครับ
โอเค
เติมอันนี้แบ่งผสมได้นะเก็บไว้ได้นาน
อ่าฮะ อืม
เติมนี่เล็กน้อยพอ
อืม
ส่วนนี้ไส้ไก่ปลายิ้มนะครับ
อ่าฮะ
นี่ก็เอาไว้เกี่ยวตาเบ็ดนะครับ
อ่าฮะจัดไป
เนาะ โอเค ก็อันนี้ เสื้อ
อันนี้ใส่แน่นอนครับเวลาตกจะต้องใส่โปรโมท
เทินแขนยาวหมดนะเสื้อแขนสั้นไป
ไม่เป็นไร
นี่เสื้อปลายิ้มแล้ว
ครับเวลาใส่ถ้าเห็นเขาลงในเฟซจะเห็นเสื้อตัวนี้ จะใส่โปรโมท
อ๋อ โอ้
ไม่ได้เลย
สุดยอดสุดยอด
ยินดีมากครับขอบคุณครับ
เขาเรียกว่าช่วยกันทำมาหากินใช่ไหม เอา
รบกวนหน่อยเจ้านายขอเรามั่งเนี่ย
ได้
เอาให้น้องๆก็หน่อย
เปิดยังเปิดหน้ากล้องยัง
ยังน้องก็ทำเป็นนะ
ขึ้นเลยใช่ไหม ทำไมมันมืดเนี่ย
อ๋อ
อ้าวโอ้โหมันโหลดอยู่
นะ
<laughs> ถ่ายรูปใช่ไหม
ทั้งวิดีโอทั้งรูปมันแหละระทึกกันใหญ่แล้ว <laughs>
นี
วิดีโอ่
ถ่ายรูปนะ
ดูคืออะไรหรือ อ้าวได้แล้วครับ จากปลายิ้มนะครับ
นี่ระลึกกันหน่อย
โอเคโอเค
เก็บ
เอาวางก่อน มันเรียนไปคลิปก่อน
เดี๋ยว เอาสักหนึ่งบทเพลงใช่ไหม
นางงานแอดจะฟังใคร เอาไว้ไหนแล้วทีนี้
ถ่าย หมดแล้วใช่ไหมของ
พื้นที่ผมไกลเต็มแล้ว
เครื่องนั้นด้วย
จากมานานคิดถึงจัง
โอ
เลย ห้อมเจ้าเอ๋ยละอองท้องถิ่น
สุดยอดสุดยอด
อยากกลับไปแนบศพไอดิน บ้านรำพึงคิดถึงเสมอ หันสดงอาทิตย์กล่าวลองคือคลานมาคือคิดถึงเธอ คืนเหน็บหนาวอีกแล้วสิเออ บ้านรำพึงคิดถึงไม่ สาง กี่ร้อนกี่หนาวกี่หมื่น ร้าวรานไม่สถานทุกเส้นทาง สู้ทน ตามฝันนับวันรัง ไปทมความทุกข์ระทม ไม่จำเป็นต่อคำสัญญา รั้วชายคาอันแสนรื่นรม ผ่านผู้พังเสสางโสด โสม จะกลับไปเอาใจ สมแสง
เดี๋ยวนะเขาถ่ายรถไหม นี่ ที่เขาเดินทางด้วยจักรยานคู่ใจนะครับ แกบอก ไปไหนไปกันกับจักรยานคู่ใจ
ไม่สถานทุกเส้นทาง
นี่แหละครับความสุขของชีวิต
สู้ทน ตามฝันนับวันรัง แต่ไปทมความทุกข์ระทม ไม่จำเป็นต้องคำสัญญา รั้วชายคาอันแสนรื่นรม ผ่านผู้พังเส สังสุดสม จะกลับไปเอาใจ ส่ง แสง ผ่านที่พังเสสัง สุดโส จะ กลับไป เอาใจ ส่ง แสง
กี่ร้อนกี่หนาวกี่หมื่นร้าวรานไม่เคยสะท้านทุกเส้นทาง สู้ทนสร้างฝันถึงวันรุ่งรางจะแบกไปยอมความทุกข์ระทมไม่จำเป็นดอกคำสัญญา รู้ว่าใจข้าที่แสนรื่นรม ผ่านผุพังเสสังสุดโทมจะ กลับไปเอาใจ ซ่อมแซม